เป็นไปตามอย่างที่คาด Cardano หรือ ADA นะครับ มีการปรับเปลี่ยนเรื่องของราคา เนื่องจาก อีเวนต์ใหญ่คือ VASIL Hardfork กำลังจะมา และรายละเอียดปลีกย่อยนะครับ ว่าทำไมมันมีการกระตุ้นของราคาเนี่ย เดี๋ยวเราไปรับชม
ส่วนข้า
ในตัวคลิปนี้
คือ คอยนิมูล
ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ เนื่องจากวันนี้ ADA ก็ดีดตัวพุ่งอย่างรุนแรง โดยเพิ่มขึ้นกว่าประมาณ 25% นะครับ ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ เนื่องจากผลตอบแทนที่สูงมากเมื่อเทียบกับคริปโตชั้นนำอื่นๆในตอนนี้ โดยเฉพาะกราฟนะครับของ TradingView เขาบอกว่า ADA ต่อ USD นะครับ ซึ่งราคา ADA ปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 0.6558 ดอลลาร์นะครับ ซึ่งมีการเพิ่มขึ้นกว่า 26.43% ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา ก่อนหน้านี้นะครับ ก็เราก็เห็นเรื่องของ ADA ก็จะมีเครือข่ายบล็อกเชนตัวใหม่ ในการที่จะแตะระดับนะครับ หมายถึงว่ามันมีการอัปเกรดใหญ่ในช่วงปลายเดือนนี้คือเดือนมิถุนายนนะครับ ฉะนั้น ADA มันจะมีการปรับตัวใหญ่เกิดขึ้นนะครับ เนื่องจากว่ามันจะมีการอัปเกรดเขาเรียกว่าบล็อกเชนก่อนที่Ethereum 2.0 กำลังมานะครับ แล้วก็ทาง Hydra 2.0 นะครับ ที่จะเป็นแบบเดียวกับ Ethereum 2.0 กำลังมานะครับ ฉะนั้น VASIL Hardfork เนี่ยจะเป็นการขยายบล็อกเชนเนี่ยเพื่อจะให้ DApp เนี่ยมันสามารถที่จะรันและทำงานไปได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่อาจจะไม่ได้สมบูรณ์ 100% นะครับ เหมือนกับหลังที่ไอ Ethereum 2.0 หรือ Hydra 2.0 มานะครับ ฉะนั้น ADA วันนี้มันมีการทำเขาเรียกว่าโทเค็นนะครับ แบบดั้งเดิมแตะระดับ 5 ล้านรายนะครับ 5 ล้านรายการ หรือคิดเป็นการเพิ่มขึ้นของตัวเลขเพิ่มขึ้นกว่า 2 เท่า เมื่อเทียบกับช่วงปลายปีที่แล้วนะครับ ซึ่งเนี่ยอาจเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ราคาของ Cardano นะครับ หรือ ADA พุ่งขึ้นอย่างรุนแรง มันเกิดอะไรขึ้น ผมต้องบอกงี้นะ ADA เนี่ยเป็นเหรียญที่วาฬคุมไว้เยอะ วาฬคุมได้เยอะหมายความว่าอะไรนะครับ วาฬเนี่ยซื้อ ADA นะครับ แล้วก็ไปตุนไว้ ไม่ยอมที่จะให้ ADA เนี่ยมีคนอื่นครอบครอง ทำแบบเดียวกับชิบะเลยนะครับ งั้น แล้วแบบนี้เกิดอะไรขึ้นนะครับ คือวาฬเนี่ยเขาไม่เอาลงมาเล่นในกระดานนะครับ แล้วเลยทำให้ปัญหาของ ADA เนี่ยที่เจอนะครับค่อนข้างเยอะ คือ เราเนี่ยนะครับที่เป็นเม่าเนี่ยซื้อขึ้นไปเท่าไหร่ก็ไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่า อัตราส่วนเนี่ยที่เราซื้อไปนะครับต่อ อุปทานทั้งหมดของ ADA วาฬได้กวาดไปแล้วอ่ะ 60-70% นะครับฉะนั้นถ้าเกิดจะให้ เกิดการกระตุ้นราคามันต้องมีวาฬตัวใหม่เข้าไป นะหรือไม่ก็เม่าเข้าไปนะครับช่วยกันสร้างและก่อให้ราคาขึ้นไป ฉะนั้นเขาเลย ตั้งใจนะครับที่จะมิ้นโทเค็นขึ้นนะครับซึ่งจำนวนประมาณ5ล้าน นะครับ 14,727 นะครับอ้างอิงแหล่งที่มาที่แตกต่างกันบางที่ก็บอก 54,816 แห่งนะครับประมาณ 54,816 แห่งก็หมายความว่า มันจะมีโทเค็นอัพเข้าไปในอุปทานมากขึ้นนะครับเพื่อจะทำให้เพิ่มการถือครอง เพราะ ADA เนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็น ไอ้นั่น coin นะครับแต่เขาเลยตัดสินใจที่จะเอาโทเค็นผสมเข้าไปกับ coin นะครับเพื่อจะทำให้ Market Cap เนี่ยมันพุ่งนะครับเพราะคนต้องการ ADA เยอะนะครับแล้วปัญหาคือวาฬอมเอาไว้เราไม่ยอมให้ราคาขึ้นทำให้ ADA เนี่ยมันไม่น่าสนใจในการเทรด ก็เลยทำให้เกิดปัญหานะครับเขาเลยจัดแจงที่จะเพิ่มโทเค็นเข้าไปเพื่อให้วาฬตัวใหญ่ๆตัวอื่นนะครับแล้วก็เม่าเข้ามาครอบครองมากขึ้นฉะนั้นโทเค็นแบบนี้เขาเรียกว่าโทเค็นดั้งเดิมนะครับแบบ Native Asset นั่นก็คือโทเค็นสามารถ ตอบโต้ได้ทันทีนะครับโดยไม่ต้องใช้สัญญาณ Smart Contract หรือเอกสารเครือข่ายที่ระบุไว้ฉะนั้นโทเค็นแบบดั้งเดิมอย่าง Cardano สามารถทำทุกอย่างได้เหมือนกับเหรียญ ADA ในทุกแง่มุมก็เหมือนหมายความว่าเพิ่มเข้าไปอุปทานนั่นแหละอย่างที่ผมบอกนะครับเพื่อจะทำให้ Market Cap ขยายในขณะเดียวช่วงเมื่อวานนี้นะครับบริษัทคริปโตที่ชื่อว่า Settlement นะครับได้วิเคราะห์และรายงานว่ากิจกรรมการพัฒนาของ Cardano เนี่ยพุ่งถึงหลายจุดนะ แล้วก็มากในประวัติศาสตร์ด้วยนะครับเนื่องจากทีม ADA ได้ทำงานอย่างแข็งขันเพื่อเร่งสร้างนวัตกรรมสร้างช่วงราคาที่พยายามให้ราคามันไต่ขึ้นไป สำหรับ VASIL Hardfork นะครับจะเปิดตัว นะครับต้องเปิดตัวเครือข่ายในวันที่ 2 มิถุนายนนี้นะครับเมื่อกี้ผมบอกผิดไปเนาะว่าวันที่2นะครับแต่มีการปรับใช้งานเครือข่ายวันที่29 มิถุนายนแปลว่ามันมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเปิดใช้วันที่2แล้วก็29 มิถุนายนมีการ ทำ manage นะครับคือให้ระบบเนี่ยมันสมบูรณ์คือวันที่29ฉะนั้นวันที่2จะเป็นวันเก็งกำไรใหญ่แล้ววันที่29เราต้องมาดูผลงานด้วยกันนะครับว่าเป็นยังไงเอาข้อมูลเก่าๆเนี่ยมีประมาณนี้นะครับคือ2นะครับคุณต้องดูวันที่2อาจจะมีการขับเคลื่อนราคาครั้งใหญ่29นะครับอาจจะมีการ ขับเคลื่อนราคาครั้งใหญ่มากๆเลยนะครับ เนื่องจากว่าเราต้องดูว่าโปรเจกต์อะไรเสร็จนะครับ อะไรเรียบร้อยอะไรปัง แล้ววาฬจะเข้าไปซื้อเพิ่มนะครับ เขาถึงได้มีการมินโทเค็นขึ้นมาเองนะครับ เพื่อจะทำให้ ADA มีคนเข้าไปเก็บเพิ่มไม่งั้นวาฬนะครับ ไม่ยอมอย่างเดียวเลย จะเก็บ ADA เอาไว้นะครับ เพียงแต่ผู้เดียวนะครับ แล้วคนที่ตายก็คือเม่านะครับ ก็ใครเล่น ADA ตรงช่วงนี้นะครับ ก็สามารถซื้อได้ที่ 0.6 ดอลลาร์นะครับ ผมคิดว่าราคาเนี่ยรอบแรกนะครับ ของ ADA เนี่ยอยู่ประมาณ 3 ดอลลาร์นะครับ ใกล้ๆเนี้ยหรือจะอาจจะ 2 ดอลลาร์นะครับ แล้วหลังจากนั้นอ่ะโปรเจกต์อะไรเสร็จมันจะค่อยๆไต่ขึ้นไปจนถึงวันที่ 29 อันนี้เป็นการคาดการณ์นะครับ เราก็เห็นแล้วว่าเราวางเงินเราเห็นเงินนะครับ มันไปตรงไหนใช่ไหม Bitcoin ADA นะครับ พวกโปรเจกต์พวกนี้พวกเหรียญพวกนี้กำลังมีคนเล่นเยอะ ส่วน Ethereum นะครับ ต้องรอต่อไปนะครับ แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามเราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีหลายช่องทาง และช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ LINE กลุ่ม LINE กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ทักเข้ามาที่เพจได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ QR Code ให้ และก็ย้ำนะครับว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง ผู้ที่ลงทุนควรจะศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนนะครับ และสำหรับวันนี้ผมก็หวังว่า ADA นะครับ หรือ Cardano จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านนะ จะ moon ไปด้วยกันนะครับ อย่าลืมนะครับเรามี 1 กลุ่มนะครับคือ ADA ทักเข้าไปที่เพจเดี๋ยวผมพาเข้าไปในกลุ่มให้ เอาแหละเรามีกลุ่ม ADA แล้วนะครับ เรายังมีสปอนเซอร์ 1 ตัวชื่อ MC Miner Service ถ้าเกิดคุณอยากจะขุดเหรียญนะครับ ซื้อเครื่องขุด หรือจะฝากขุดก็ได้นะครับ ก็ทักไปที่เพจเลยละกันนะ โอเค ข้อมูลมีประมาณนี้นะครับ ใครสนใจก็ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมละกัน และสำหรับวันนี้ผมหวังว่า ADA จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่องคอยนูนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไป